แต่ก็เป็นอานุภาพ เบ็ดเตล็ดของท่านนะจ๊ะ เพราะงานจริงของท่านมัน งาน ไปปราบต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของ สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะจ๊ะสรรพสิ่งทั้งปวง ซึ่ง เป็นสิ่งที่ใครรู้ได้ยากนี่นะจ๊ะ เรามาฟังอานุภาพเบ็ดเตล็ด ของท่านนะจ๊ะ ในคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญตอน หวิดวายวอด เลิกชื่อนฤมลแสงชนินทรัตน์ อายุ41 ปีนี่นะจ๊ะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์ นี่เป็นชาวสวรรค์นะจ๊ะ ปัจจุบันเปิดร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดกันนี่จ้ะ นี่จ้ะอะไรก็ซ่อมได้จ้ะ
สวัสดีครับ ใครมีเครื่องอะไรพังๆ ต้องการจะให้เราซ่อมยกออกมาเลยนะครับ เราซ่อมได้ทุกอย่างแม้กระทั่ง หัวใจ ว่าละนอ มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้ วิดีโอและซีดีอารมณ์ดีที่ยังไม่ดีจะซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการ เรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วนเด้อคุณควรเรียกใช้หน่อยนะ มาก่อน ให้ก่อน มาด่วน ให้ด่วน ทำมาตอนบ่าย มาตอนดึก มืออื่นที่ตอนแลง
หลวงพ่อคะ เดิมลูกและครอบครัวทุกคนแอนตี้วัดพระธรรมกายมากค่ะ แอนตี้แปลว่า รักมากถูกต้องจ้ะ เขาเรียกว่ารักซ่อนเร้นอ๋อนี่นะ แต่เนื่องจาก เข้าวัดพระธรรมกายแล้วรวยนี่สิ ลูกและครอบครัวทุกคนก็เลยเลิกแอนตี้ค่ะ เห็นไหมแอนตี้ชั่วคราวเห็นไหม อีกทั้งถ้าไม่ได้เข้าวัดนี้ลูกคงฆ่าตัวตาย อย่านะลูกนะฆ่าตัวตายเนี่ย ร้ายยิ่งกว่าฆ่าคนอื่น แต่ฆ่าคนอื่นก็ยิ่งร้ายมากๆเลยนะ เพราะนั้นไม่ควรจะฆ่าใคร นะ ถ้าไม่ได้เข้าวัดนี้ลูกคงฆ่าตัวตายหรือไม่ก็คงฆ่าใครตาย <laughs> สักคน ไม่ควรนะมันไม่ควรนะจ๊ะ มหานรกมีเนาะ หรือไม่ป่านนี้คงอยู่โรงพยาบาล บ้าไปแล้วครับ <laughs> เพราะ เราหมดเนื้อหมดตัว อันนี้เป็นความประสงค์ของใคร มารประสงค์ หรือใครประสงค์ นี่อาจารย์เนี่ยมารประสงค์เนี่ย ให้หมดเนื้อหมดตัวเนี่ย ไม่ใช่บททดสอบของใครเราจะหมดจริง <laughs> โดนโกงเงิน นี่เห็นไหมจ๊ะ จะเป็นบททดสอบหรือ นี่อาจารย์นี่ก็มารประสงค์เนอะ มีหนี้สินพรุงพรัง แต่พอลูกมาทำบุญกับวัดนี้นี่สิ ลูกก็ลืมตานี่นะ อ้าปาก <laughs> จนมีร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าของตัวเอง ได้สำเร็จ อีกทั้งบอกกับวัดนี้แล้วยังเจอเหตุอัศจรรย์หลายเรื่องมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ลงพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องไฟไหม้ชุมชนแออัด ใจกลางนครสวรรค์วอดเกือบ40หลังคาเรือน ดูคลิปวิดีโออะไรเนี่ยนะ <laughs> ซึ่งวันที่7 กรกฎาคม 2554 ซึ่งเกือบจะถือเป็นวันโลกาวินาศของครอบครัวลูกเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะในช่วงค่ำอยู่ๆก็มีกลิ่นไหม้ฉุนกึกลอยมาเตะจมูกอย่างแรง เจลูและสามีเดินทำจมูกฟุดฟุดฟิตฟิต หาต้นเหตุแห่งกลิ่นกันอลหม่าน และในเวลาต่อมาพอลูกมองมานอกบ้าน ก็เห็นผู้คนวิ่งกันอย่างโกลาหลร้องตะโกนลั่นว่าไฟไหม้ จากนั้นลูกก็ไม่รอช้าวิ่งออกไปดู ปรากฏว่าเปลวมันลุกโชติช่วงชัชวาล สูงท่วมหลังคาชั้นสองบ้านที่ห่างจากลูกแค่3 หลังเท่านั้น ซ้ำร้ายไฟมันลามเร็วและแรงมาก ตามลมที่โหมกระพือกันโชกราวก็มีพายุ แล้วก็ยังพัดพุ่งตรงมายังบ้านของลูกด้วย พอห่างจาก บ้านที่ไฟไหม้3 หลังนี่จ้ะ เนื่องจากบ้านของลูกอยู่ติดถนนด้านข้างเป็นแนวยาว ซึ่งการอยู่ติดถนนนี่แหละค่ะเป็นโชคร้ายอย่างหนึ่ง เพราะความกว้างของถนนทำให้เกิดช่องว่างระหว่างตัวบ้าน ต่อบ้าน อ้าวน่าจะดีเนอะ อ๋อทำให้อากาศพัดผ่านได้อย่างสะดวก อ้าวก็น่าจะดีนะ ซึ่งถ้าอากาศผ่านสะดวกก็จะช่วยทำให้เปลวเพลิงลุกกระพือขึ้น เพราะอากาศมีออกซิเจน ที่ช่วยในการทำให้ติดไฟได้ดี อ๋อ เพราะนั้นบ้านควรติดกันงั้นเหรอ ไม่มีไฟนะ เหมือนเวลาเราก่อเตาถ่านหากเราเอาพัดมาพัด เปลวไฟก็จะยิ่งลุกโชนสูงขึ้น โอ้ นี่จะช่องลมที่ อากาศผ่าน ช่วยในการทำให้ไฟติด นั้นเปลวเพลิงจะลุกโชนโอ้ ด้วยเหตุผลนี้เองค่ะ ทำให้เปลวเพลิงที่สูงท่วมหลังคาเนี่ย มุ่งทิศทางมายังบ้านของลูก จนความตกใจทำให้หัวใจของลูกเต้นแรงระรัวดังตุบตับตุบตับ แต่ก็พยายามรวบรวมสติเพื่อไปรวบรวมสตางค์ <laughs> ที่ซุกไว้ตามที่ต่างๆของบ้าน มีเหตุผลนะ <laughs> <laughs> อีกทั้งคนทั้ง ครอบครัวลูกก็วิ่งลนลานพยายามเก็บของสำคัญให้เร็วที่สุด บางคนแบกตุ่มมอเนอะ สำคัญนะ <laughs> แล้วขนออกไปก่อน แต่เนื่องจากของเยอะจัดค่ะ แถมทุกอย่างดูสำคัญไปหมดเลย <laughs> ตั้งแต่เครื่องไฟฟ้าลูกค้าเนี่ย เป็น <laughs> ร้อยๆเครื่อง ตู้เย็นทีวี <laughs> ตู้กับข้าวถังแก๊สตุ่มน้ำ <laughs> ซึ่งล้วนแล้วแต่ยกไม่ไหวทั้งนั้น อีกทั้งเวลาก็ยังกระชั้นมาก เมื่อคำนวณจาก <laughs> อัตราเร็วในการไหม้ของไฟแล้วภายใน10 นาทีก็จะไหม้ถึงบ้านลูกแน่นอน10 นาทีเนี่ยจ้ะ แล้วบ้านลูกก็ต้องไหม้กลายเป็นขี้เถ้าภายในพริบตา แล้วขนาด1 ชั่วโมงไฟยังไหม้ไปแล้วในแนวรัศมีวอดไปถึง30 หลัง เนื่องจากชุมชนแออัดตรงนั้นเป็นบ้านไม้ที่ติดไฟง่ายมาก แถมยังสร้างติดติดกันถึง70 หลังคาเรือนค่ะโอ้ ใครอยู่ตรงนั้นก็หนาวเลยเนาะ หลวงพ่อคะ ตอนนั้นโลกหมดที่พึ่งแล้วค่ะ เพราะรถดับเพลิงคันที่เพิ่งมาถึงหน้าบ้านลูก <laughs> มาแต่รถ <laughs> ไม่นำน้ำมาด้วย แล้วมาใหม่แล้วจ้ะเนี่ย
ตกใจ
<laughs> แล้วพอไปตามรถดับเพลิงมาอีกคันที่มีน้ำ <laughs> ก็ดัน
ฉีดไม่ออก ฉีดไม่ออก น้ำมันหมด
ไม่ได้เอาสายฉีดมา <laughs> แล้วมาทำไมเนี่ย
มาก่อน มาก่อนอยู่ใจ
นี่2 คันแล้วนะ ลูก จึงรีบวิ่งไปหาที่พึ่งสุดท้าย เพราะพึ่งรถดับเพลิงไม่ได้แล้ว <laughs> คือไปที่หิ้งพระ รีบคว้าธงรูปหลวงปู่ขึ้นมา ผมนำมือไหว้หลวงปู่นี่มีธงรูปหลวงปู่ด้วยเหรอจ๊ะ
มีครับที่ตังเม
อ๋อ โดยพูดว่า หลวงปู่เจ้าขา ลูกจะเสียอะไรไปไม่ได้อีกแล้วนะเจ้าค่ะ ลูกก็ทำบุญมาเยอะ โอ้มีต่อว่า อ๋อท้าความ อ๋อกำลังเกริ่นนำ อ๋อ ทบทวนบุญนะ ลูกเนี่ย ก็เป็นคนดีที่หนึ่งคนหนึ่งนะ น่าสี่ฮาสี่ฮะ น่าเห็นใจเนาะ เพราะทุ่มเททำงานเพื่อพระศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
สาธุ
<laughs> นี่ต้องอ่อนๆในแผ่นนี่นะ นี่เล่าให้หลวงปู่ฟังยังไม่จะอ๋อ แถมยังโดนคนไม่เข้าใจด่าอีก <laughs> โอ้ <laughs> โอ้นี่ท่านของซีฮาร์ดนะ แต่ลูกก็ไม่เคยท้อ โอ้ <laughs> ต่อการทำหน้าที่ผู้นำบุญเลยค่ะ มีเหตุผลนะ เสร็จแล้วลูกก็วิ่ง เอาธงไปโบกปัดไฟ <laughs> โบกทียิบเลย <laughs> แบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่เห็นลูกตอนนั้นแล้วเขาคงหาว่าลูก <laughs> แต่ลูกก็ไม่โกรธเขาหรอกค่ะ เพราะมันเหมือนจริงๆ <laughs> คือ ไฟไหม้แทนที่จะรีบไปเก็บของที่เหลือ <laughs> แต่กลับไปยืนโบกธง ราวคนเสียสติ <laughs> จากนั้นลูกก็เลยเอาไป ปักไปหน้าบ้าน ก็โบกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย <laughs> แล้วก็ร้องขอหลวงปู่ให้ช่วยด้วยใจที่จดจ่อที่ต้องอ่อนๆท่านหน่อยนะ นี่เนาะ นี่ อ๋อธงนี่เอง นี่ธงรูปหลวงปู่นี่จ้า <laughs> สาธุจ้า เมื่อบอกเสร็จลูกเอามาปักหน้าบ้านแบบนี้ละกันนี่ นี่
โอ้ หน้าบ้านเลยครับ
หลวงพ่อคะ ทันใดนั้นเองค่ะ เลิกแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะอยู่ๆเปลวไฟที่ลุกโชนท่วมบ้านชั้นสองนั้น มันเปลี่ยนทิศ กลับหลังหันไปไหม้ยังทิศตรงข้ามอย่างไม่มีเหตุผล โอ้ <laughs> และทันทีที่ทุกคนในบ้านเห็นดังนั้นก็กระโดดกอดคอกันใหญ่เลยค่ะ มีอย่างนี้ด้วย นี่ทั้งทีมเลยนี่จ้านี่ แถมยังตะโกนสุดเสียงว่า เรารอดแล้ว อีกทั้งยังต่างชี้มือชี้ไม้ พร้อมกับพูดว่าเห็นไหมเห็นไหม ยังมีหน้ามาพูด ไฟมันเปลี่ยนที่กระโดดไปเลย สิ่งพนักงานดับเพลิงที่ไม่ยอมเอาน้ำมา ก็เป็นไปกับเราด้วยค่ะ ถึงกับพูดขึ้นด้วยความตะลึงว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> อยู่ๆไฟมันเปลี่ยนทิศ มันเปลี่ยนไปได้ยังไงวะ <laughs> ความจริงฝั่งนี้มันต้องโดนไหม้แล้ว ทำไมมันกระโดดข้ามไปยังฝั่งโน้นยาวเลยวะ <laughs> โอ้ ซึ่งทุกคนต่างพากันงงมากในระดับซุปเปอร์งงเลย ปนประหลาดใจจนพนักงานดับเพลิงรีบถามลูกด้วยความตะลึงว่า ถามจริงๆเถอะ มีของดีอะไร ลูกก็ตอบว่านี่ไง ธงหลวงปู่วัดปากน้ำ สาธุจ้ะ แล้วพอตอบ <laughs> ไปอย่างนั้น หลังจากนั้นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของธงหลวงปู่ก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮาในย่านนั้นว่าเพราะธงอันนี้แหละที่ทำให้บ้านของลูกราชการวอดวายไปแบบหวุดหวิด จนมีแต่คนอยากได้ นี่นะ แต่พรุ่งนี้เราไม่มีใช่ไหมจ๊ะ สุดท้ายนี้ลูกต้องไปขอลุยทำหน้าที่ชวนคนมาหล่อทองหลวงปู่ก่อนนะคะ <laughs> ส่งมาหลายวันแล้ว ที่ลูกขอบารมีกราบขอพรจากหลวงพ่อให้ลูกทำบุญด้วยตัวเอง และชวนคนมาทำบุญได้เยอะๆนะคะ เพราะลูกก็อยากได้รัตนชาติต้นสมบัติ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วเนาะ ที่หลวงพ่อจะมอบให้เป็นของขวัญ อีกทั้งยังอยากไปจับสายศีล ศีลนี่ ศีลสคนะจ๊ะ ที่โยงมาจากแท่นหล่อหลวงปู่เพื่อเชื่อมสายบุญกับท่านด้วยคอนี่ โอ้ นี่เนาะ